โอเคยินดีต้อนรับสู่ ไม่ใช่เข้ามาเรื่องเกมนะ อันนี้จะเป็นเรื่องดูคลิปนะฮะแล้วดูคลิปไปแล้วก็ เออประมาณว่าคนเพิ่งดูคลิปครั้งแรก <laughs> เออคลิปของ Overwatch นะฮะ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยากทำแบบนี้มานานแล้ว แต่ว่าเนื่องจากว่าผมดูก่อนตั้งแต่ Civil War ละ Civil War เนี่ยผมดู แล้วแบบ เสียดายไม่ได้อัดตอนตัวเองร้องโอ้อะไรขึ้นมานะฮะ แต่ตอนนี้ ก็ยังเก็บเก็บอันนี้ไว้นะฮะเผื่อจะได้ดูก็คือ เอ่อ Overwatch Animation เอ่อ Short นะฮะ เป็นเกี่ยวกับไอ้หุ่นยนต์ที่ยิงปืนกลนะฮะ แล้วก็ ดูครั้งแรกก็ไม่เคยดูมาก่อนนะฮะ แล้ว ก็อะไรอ่ะ เดี๋ยว <laughs> ก็ดูครั้งแรกอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังรู้สึกยังไงฮะดูครั้งแรกนะฮะ คนเดียว อ่ะ เราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ อืม ระบบทำงาน อ๋อ เหมือนอยู่นานแล้ว อะไรวะ อ๋อ เสียงเพลงกับบรรยากาศนี่ได้เลยนะเนี่ย โอ้ กวาง เอา <laughs> กินแล้วก็ไป เฮ้ย ลูกออสเหรอเนี่ยลูกออส โอ้โห โซการ์ดฟริก เอาเฮียดู เอาโดนแดก โอ้โห เอาเป็นไรวะ เฮ้ยเฮียเสียงเหมือน Predator เลย โอ้ What? ใจเย็น โอ้โห อื้อหือ อะไรวะ เฮ้อ นกตายเหรอ มันให้เดินไปไหนวะ กูอยากรู้ชิบหายเลย โอ้โห เฮ้ยนั่นมันปราสาทอะไรวะ โอ้โห เมืองเหรอ ให้ไปทำลายปะ หดอะไรวะ เออ ไม่ได้มีอันเดียวด้วยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อ้าวมึงจะซ่อมหรือไง อ๋อ นี่มัน สงครามด้วยว่ะ อ๋อ มันเป็นสงครามระหว่างหุ่นยนต์กับมนุษย์ เฮ้ย แล้วแม่งไม่ได้มีน้อยๆนะเยอะมากแล้วมันไปไหนนะ เฮ้ย เฮ้ย เอานกยังไม่ตาย เย็ด ยังดีอยู่ โอ้ เอากิ่งไม้มาให้ อะไรวะ แวบๆเมื่อกี้ อ้าว เลือกครับ ระหว่างป่ากับเมือง ระหว่าง ระหว่างธรรมชาติกับมนุษย์อะไรเอ่ย เฮ้ย กลับมาละ อ๋อ อ๋อ โอ้ย happy end อ๋อ เฮ้ย คือเหมือนหุ่นยนต์ตัวเนี้ย มันมีความรู้สึกนะ อ๋อ จบละ โอ้โห ไป ซื้อ Overwatch มาเล่น แต่กราฟิกไม่พอ <laughs> กราฟิกไม่ไหว Pre-order now พี ซี พี เอส โฟร์ และ Xbox One มีอีกเหรอ map ใหม่เหรอ เยส map ใหม่นะฮะ แต่กูไม่ได้ซื้อมาไว้ เดี๋ยวคราวหน้า คราวหน้าถ้าเกิดว่ามันมี แบบนี้อีกนะฮะ ผมก็จะเอามาลงอีก อีกทีนึง แต่คงจะย่อจอหน่อย เพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์ แล้วก็ Overwatch เนี่ย มัน มันมี มันมีมา ยังไม่หมดนะฮะ ยังเหลืออีกเยอะเลย ของ Mercy ดีว่า เออ เอาเป็นว่า <laughs> แค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวถ้ามันมีอีก ผมจะเอามาลงอีกนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าแล้ว <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ